พระบาทสมเด็จพระปรมินทรมหาภูมิพลอดุลยเดชได้ทรงเล็งเห็นถึงความสำคัญของการจัดตั้งสหกรณ์เพื่อประโยชน์สำหรับลูกจ้างและนายจ้างและเกิดความมั่นคงทางด้านเศรษฐกิจ ซึ่งนอกจากทำให้ลูกจ้างมีเงินออมแล้วยังสามารถแก้ปัญหาหนี้นอกระบบได้ถึงร้อยละร้อย กรมสวัสดิการและคุ้มครองแรงงานเตรียมขยายสถานประกอบการให้มีการจัดตั้งสหกรณ์มากขึ้นติดตามจากรายงานครับ
พระราชดำริของพระบาทสมเด็จพระปรมินทรมหาภูมิพลอดุลยเดช ทรงเล็งเห็นถึงความสำคัญและประโยชน์ของการจัดตั้งสหกรณ์ไม่ว่าจะเป็นสหกรณ์ชุมชนหรือการจัดตั้งสหกรณ์ออมทรัพย์ในสถานประกอบการซึ่งจะส่งผลประโยชน์สำหรับนายจ้างและลูกจ้างเป็นอย่างมาก ทั้งนี้หากผู้ใช้แรงงานได้รวมตัวกันในรูปแบบสหกรณ์แล้วจะช่วยลดปัญหาหนี้สินนอกระบบและมีความมั่นคงในชีวิตอธิบดีกรมสวัสดิการและคุ้มครองแรงงานเปิดเผยว่าได้น้อมนำพระราชดำริของพระองค์ท่านโดยส่งเสริมในเรื่องการจัดตั้งสหกรณ์ออมทรัพย์ในสถานประกอบการซึ่งจะขยายผลจากเดิมที่ทำมาก่อนหน้านี้ให้มีจำนวนเพิ่มมากขึ้น จากการจัดตั้งสหกรณ์ออมทรัพย์ที่ผ่านมานั้นทำให้แรงงานในประเทศได้ประโยชน์ประมาณ ห้าแสน คน อย่างไรก็ตามยังมีการเติบโตของสหกรณ์ในจำนวนน้อยในแต่ละปีดังนั้นภายในปี สองพันห้าร้อยหกสิบ จึงตั้งเป้าให้สถานประกอบการจะต้องมีจำนวนสหกรณ์ออมทรัพย์เพิ่มขึ้นอย่างก้าวกระโดดอย่างน้อย สามสิบ แห่งและแรงงานจะต้องได้ประโยชน์เพิ่มขึ้นประมาณ หนึ่งแสน คน
เป็นไปตามหลักปรัชญาของพระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวภูมิพลอดุลยเดชนะครับ ก็คือเรื่องของ เศรษฐกิจพอเพียงนะครับ เป็นการสอนให้แรงงานรู้จักการออม นอกจากออมแล้วยังรู้จักการพึ่งตนเองด้วยนะครับ เพราะสหกรณ์เป็นการ ลงทุนร่วมกันแล้วก็ได้รับผลประโยชน์ร่วมกัน
อธิบดีกรมสวัสดิการและคุ้มครองแรงงานกล่าวต่อว่าการจัดตั้งสหกรณ์ออมทรัพย์ตามพระราชดำริในสถานประกอบการจะนำมาซึ่งความสามัคคีเกิดการช่วยเหลือซึ่งกันและกันในหมู่สมาชิกตามอุดมการณ์หลักการสหกรณ์จะทำให้ลูกจ้างมีความมั่นคงและสร้างสัมพันธ์ที่ดีระหว่างนายจ้างและลูกจ้างในสถานประกอบการส่งผลให้ผลประกอบการมีประสิทธิภาพมากขึ้นจะช่วยลดปัญหาการทิ้งงานการลาออกจากงานของลูกจ้างลดการสูญเสียลูกจ้างที่มีทักษะฝีมือในการทำงานและช่วยส่งเสริมให้ลูกจ้างมีวินัยทางการเงินอีกด้วย
แล้วก็ที่เห็นชัดเจนเลยในเรื่องชีวิตประจำวันของแรงงานก็คือ พ้นจากระบบของเงินกู้นอกระบบ นะครับเราแต่ก่อนเราเคยเห็นสภาพที่แรงงานวันสิ้นเดือนเนี่ย นะครับ ต้องหลบไม่มาทำงานหรือว่าทำงานอย่างไม่มีความสุขเพราะว่าจะเจอการทวงหนี้นอกระบบอยู่หน้าโรงงาน จากการสำรวจของเราพบว่าฐานประกอบการทุกแห่งที่มีระบบสหกรณ์ออมทรัพย์ แก้ปัญหานี้ได้ ร้อยเปอร์เซ็นต์ นะครับซึ่งเป็นเรื่องที่ดีมากสำหรับ แรงงาน
กรมสวัสดิการและคุ้มครองแรงงานจะมีการจัดงานเพื่อกระตุ้นการรวมตัวเป็นสหกรณ์โดยรวมผู้ประกอบการที่ได้จัดตั้งสหกรณ์ออมทรัพย์สำเร็จแล้วมาแนะนำเพื่อเปิดโอกาสให้ผู้ประกอบการรายอื่นๆที่สนใจจัดตั้งได้ศึกษาเรียนรู้งานทั้งนี้การจัดตั้งสหกรณ์เป็นการดำเนินการภายใต้พระราชบัญญัติสหกรณ์กำกับดูแลโดยกรมส่งเสริมสหกรณ์กระทรวงเกษตรและสหกรณ์